ทุกคนเบิ่งพ่อใหญ่หิอ่า ฝรั่งกวาดหิมะออกจากถนน นะคะเบิ่ง วันนี้มีแสงแดดนะคะ ลมวีวีค่ะ
Ska de ge hönorna mat?
ย่า
Jaha, du har det.
<laughs> พ่อใหญ่เปิดประตูมาถามข่อยว่า เอาน้ำไปให้ไก่นำแหน่ว่าซั่นข่อยเลยใส่เหยือกมาค่ะทุกคนค่ะเทื่อมันเป็นน้ำแข็ง เอามาละลายน้ำแข็ง Good morning น้องไก่ ออกมาบ่ได้ดอกมันเป็นน้ำอ่าหิมะเต็มอยู่ โอ้ยเป็นน้ำแข็งอีหลีทุกคนอ่ะเอาน้ำอุ่นใส่ เอาขนมปังให้ไก่นำค่ะ อ๋อทุกคนขนไก่ขึ้นโลนหลายแท้ ไข่ไก่ห้าฟองนะคะ เมืองบรรยากาศ บรรยากาศที่มีหิมะ แล้วก็มีแสงแดดนะคะ หนาวคือเก่าค่ะทุกคน นี่พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วก็กวาดหิมะออกจากถนนแบบนี้นะคะ ถ้าขับรถออกไปมันก็จะ ง่ายนะคะ ถ้าเราบ่กวาดออกมันจะอัดกันเป็นน้ำแข็งก็จะยากนะคะ เพิ่งดู บ้านนอกชนบทสวีเดนค่ะทุกคน ทุกคนอันห้อยเป็นหูๆนี่ก็แม่นน่ะ น้องกวางเด้อค่ะเนี่ยเขาโดดมาหากินนะ แอปเปิลนะคะ เข้าบ้านค่ะทุกคนหนาว ก็ยังไข้บ่ทันได้เซาอยู่ค่ะ ทั้งไข้ตัวร้อนแล้วก็ ปวดหัวปวด หลังนำ
อ่า
<laughs> โอเค Äta.
Äh.
อืม
Men nej, but you don't have egg? I take alla.
Nej, I can. Yeah, you can take a lot. I gonna make um uh bamboo bamboo in there.
Ja.
Then I can make tonight.
Ja.
อ๋อ
Blir det nudlar, eller?
Ja
Ja.
ja โอเค
Mm.
อืมทุกคนมื้อนี้ข่อยจะแกงหน่อไม้ใส่น้ำยานางแล้วก็เห็ดเผิ่งหวานข่อยออกจากช่องฟรีซพ่อใหญ่ฝรั่งอ่ะกิน อ่าอิหยังก็ทอดไข่ดาวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วค่ะมื้อเช้านี้พากันกินแซนด์วิชผู้ละอันนะคะทุกคนยามเช้าก็ยังบ่ทันได้หิวนะคะแล้วข่อยก็กินแอปเปิลหน่วยหนึ่งวันนี้ข่อยก็จะมาแกงหน่อไม้นะคะ อ่า มื้อวานนี่ข่อยอั่นมื้อวานคือมื้อก่อนข่อยเฮ็ดอั่นก๋วยเตี๋ยวน่ะแหมทุกคนข่อยก็เฮ็ดตามมีตามเกิดนะคะข่อยก็เฮ็ดข่อยเอิ้นก๋วยเตี๋ยวซื่อๆมันก็อาจจะเบิ่งแล้วนะบ่คือก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าวัตถุดิบข่อยก็บ่ครบนะคะทุกคน อ่า มีคน อ่า คอมเมนต์ข่อยว่าก๋วยเตี๋ยวอิหยัง อ่า เบิ่งแล้วนะบ่น่ากิน ดูบ่ดีจั่งซั้นซี้นะคะ เขาบ่ใส่ดอกอันบรอกโคลีกับก๋วยเตี๋ยว คือข่อยบ่มีผักน่ะค่ะ แล้วก็ผักกาดจีนมันก็มีในตู้เย็นข่อยก็เอามาใส่เพื่อสิให้มันมีผัก คือข่อยน่ะบ่ได้ซื้อผักบ่ได้เตรียมที่จะมาเฮ็ดเลยค่ะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าข่อยก็มีหมูข่อยก็คิดว่าสิเฮ็ดแบบใดกินดีจั่งซี้น่ะค่ะ คันสิย่างสิหยังก็บ่อยากนะคะ คันสิต้มจืดจั่งซี้ อ่า พ่อใหญ่เลาก็อยากกินเส้นอยากเลาบอกว่า อ่า เลาอยากกินอ่าหมี่อั่นอ่า ris ris อ่า นูนูนูราน่ะค่ะทุกคน ก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นอันที่เฮ็ดจากข้าวนั่นล่ะค่ะข่อยก็เลยเฮ็ดเป็นอ่าก๋วยเตี๋ยว แต่ปกติแล้วข่อยก็จะใส่วุ้นเส้นเฮ็ดเป็นต้มเส้นน่ะค่ะ แต่พ่อใหญ่เลาว่าเอาอ่า เอาเส้นที่เฮ็ดจากข้าวว่าซั้นข่อยก็เลยเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ ข่อยก็กินแซ่บพ่อใหญ่ก็แซ่บนะคะ ถึงอ่าคนที่เบิ่งว่าบ่เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาอยากข่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันบ่ได้เฮ็ดให้คุณกิน ฉันเฮ็ดให้สามีฉันกินน่ะ เขาแซ่บเขากินจนเบิดจนเกลี้ยงนะคะ แล้วข่อยก็แซ่บคือกัน นั่นแหละค่ะ อันนี้นะอ่ามันเป็นวิถีอ่าชีวิตของคนไทยอยู่เมืองนอกที่เราน่ะบ่สามารถที่จะหาวัตถุดิบของการประกอบอาหารได้ครบทุกอย่าง คือมีหยังในตู้เย็นก็เอามาใส่มาใส่น่ะค่ะก็เลยอยากให้อ่าคนอื่นท่านอื่นๆก็เข้าใจนะคะว่าอ่าก็อยากกินแบบว่า คือบ้านเฮาอยู่แต่มันเฮ็ดบ่ได้แบบนั้นนะคะเพราะอ่าอุปกรณ์หรือวัตถุดิบจั่งซี้บ่พอเพียงนะคะนั่นแหละนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เฮ็ดแล้วบ่ถูกใจคุณนะคะนั่นแหละแต่ว่ามื้อนี้นะคะก็จะแกงหน่อไม้นะคะผู้ใดที่อ่าชอบที่ชอบเบิ่งช่องข่อยข่อยก็ขอบคุณนะคะอ่าที่ยังอ่าเข้ามาให้กำลังใจมาติดตามข่อยนะคะนั่นแหละข่อยก็เฮ็ดตามมีตามเกิดนะคะทุกคนนั่นล่ะค่ะมาค่ะเดี๋ยวข่อยเฮ็ดเสร็จแล้วจั่งค่อยสิให้เบิ่งนะคะว่าอ่าแกงหน่อไม้ข่อยใส่เห็ดเผิ้งหวานสิเป็นจั่งใดแต่ว่าข่อยเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บถูกปากข่อยคือเก่านั่นล่ะค่ะนั่นแหละนะคะค่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะคะ ทุกคนมาแกงแกงเห็ดเผิ้งหวานใส่หน่อไม้นะคะชิมก่อนแซ่บแล้วเอาใส่ผักอีตูลงไปจักหน่อยนะคะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเบิ่งค่ะหวนขวนหวยหวยอยู่เป็นตาแซ่บบ่คะกับนึ่งข้าวเหนียวนะคะทุกคนแล้วก็น้ำพริกแจ่วปลาร้านะคะมาเด้อบาดนี้ทุกคนมากินแกงเห็ดผึ้งหวานใส่หน่อไม้น้ำยานางด้วยกันนะคะทุกคนมาค่ะบาดนี้มากินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งหวานแซ่บๆนะคะอันข่อยยังบ่ได้เซาไข้หรอกค่ะทุกคนไข้ปานเด็กน้อยนั่นแหละเพิ่นน่ะฮ้อนฮ้อนบ่อยากกินฮ้อนปานใดค่ะมันลวกปากอืมอืมทุกคน ข่อยเฮ็ดอาหารอีสานเฮ็ดอาหารบ้านเฮาข่อยก็เฮ็ดตามที่ข่อยมีวัตถุดิบนะคะ หลายคนอาจจะว่าอาหารเฮ็ดบ่น่ากินจั่งซี้นะคะทุกคน แต่ว่าก็หลายท่านก็บอกว่าเป็นตาแซ่บนะคะ แต่ข่อยก็ขอบคุณ แต่สำหรับคนที่บอกว่าเฮ็ดแนวกินดูหน้าตาดูไม่ได้เลยบ่น่ากินเลยจั่งซี้นะคะ ก็อยากบอกว่าอุปกรณ์อ่าวัตถุดิบมันบ่หลาย แล้วข่อยก็เน้นเรื่องว่าข่อยชอบข่อยกินได้นะคะบ่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องหน้าตาจะดูสวยงามหรือเปล่าจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ แต่ว่าร้อยทั้งร้อยเขาอ่าการทำอาหารก็ให้เห็นถึงอ่าความแบบว่าน่ากินนั่นแหละ แต่ว่าสำหรับข่อยข่อยเฮ็ดตามมีตามเกิด <laughs> อืมอืมทุกคนเฮ็ดบางๆก็ยังแซ่บคือเก่านะคะเพราะว่าเหลืออีกอยู่ถุงหนึ่งอยู่ดอก เอาไว้ถ้าแกงในครั้งต่อไป มื้ออื่นถ้าอาการไข้ข่อยบ่ดีข่อยจะบ่ไปทำงานนะคะทุกคน เพราะข่อยมีไข้ยามมื้อคืนนะคะ แล้วข่อยก็ปวดปวดหลังอืมอ่ามีแนะอ่ามี เอฟ ซี แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์เรื่องเวลาไข้เวลาป่วยยามใดเป็นหยังค่อยปวดหลังนำจั่งซี้นะคะ ก็แม่นนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเป็นสาเหตุหยัง แต่ว่าข่อยไปหาหมอยามใดเขียนใบสั่งยามีเพียงแต่มีแต่ให้ซื้อยาพาราเซตามอลนะคะข่อยก็เลยบ่ค่อยอยากไป เพราะว่าต้องเสียครั้งละสองร้อยห้าสิบก็เป็นเงินบ้านเราก็แปดร้อยนะคะทุกคน แล้วยาเราก็ต้องไปซื้อเอง มา เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า อ่าคลิปเมื่อวานนี่แหละค่ะที่ข่อยทอดไข่ให้พ่อใหญ่กินแล้วข่อยก็ อ่ากินขนมเส้น ว่า พ่อใหญ่ฝรั่งก็ได้กินนั่นทอดไข่ดาวว่าเจ้าของเลยกินอาหารดีซั่น <laughs> ก็เลยอยากหัวค่ะ อันนี้น่ะข่อยบ่เครียดเด้อค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาบ่กินขนมเส้นบ่ได้บ่กินน้ำปลาบ่กินปลาร้าอยู่แล้วนะคะทุกคน นั่นแหละ อาหารดี คือขนมเส้นสำหรับเฮานะคะสำหรับคนอีสาน ก็กินเบิดแต่เมื่อคืนนี่แหละค่ะ นั่นแหละ เวลาที่เรากินอาหารอีสาน นานๆทีกินน่ะแซ่บคักค่ะทุกคน นี่แหละ ถึงแม้ว่าวัตถุดิบมันจะแพงนะคะ จานละไม้กระป๋องนึงน่ะ เป็นเงินบ้านเราก็เป็นร้อยนะคะทุกคน น้ำยานางคือกันป๋องน้อยๆนะเป็นร้อย ร้อยบาท ระวัง นานๆทีเราจังซื้อ คันบ่ซื้อก็บ่ได้กิน นั่นแหละ แต่ ถึงแม้ว่าข้อยจะอธิบายให้ฟังปานใดบางคนก็ยัง ยังบ่เข้าใจอยู่เด้ทุกคน ว่าใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่อาหารมันจะเฮ็ดแบบบ้านเราบ่ได้เป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยังมาดราม่ายังมาว่าให้เราอยู่ ทุกคน เมื่อวานข่อยบอกทุกคนฟังว่า ลูกชายหล่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ โทรมาหาตอนเช้า เรื่อง ลดค่าเช่าให้ <laughs> นั่นแหละ แล้วตอนแลง ลูกชายใหญ่โทรมาเลยค่ะ แกโทรมา อ่า คือแกน่ะ ก็บ่ได้ทำงานมาปีกว่าแล้วค่ะทุกคน ประกาศขายบ้านก็ยังบ่ได้ขาย ขาย รถก็บ่ได้ขาย ได้ขายเครื่องมืออยู่สองสามอันเป็นเลื่อยนะคะ ที่พ่อใหญ่ขายให้นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ แล้วแกก็ได้เงินน่ะประกันสุขภาพ แต่ว่าก็บ่ได้หลายนะคะ ก็เลยโทรมาหาพ่อใหญ่ฝรั่งมาถามเรื่องข่อยนี่แหละ ว่า ข่อยเล่นหุ้นนะ ข่อยเล่นผ่านธนาคารหรือหยังเพราะว่าแกน่ะบ่เคยเล่นหุ้นนะคะทุกคน แต่ลูกชายน้อยน่ะเขาเล่นหุ้นเขามีเงินฝากเขาก็เล่นแบบว่าลงทุนไว้หลายๆปีบ่แม่นซื้อขายซื้อขายนะคะ แกก็เลย ถามข่อยว่า ข่อยเล่นแบบซื้อขายหรือว่าเล่นแบบใด นั่นแหละ เลยข่อยก็เลยเว้าพ่อใหญ่ฟังให้พ่อใหญ่อธิบายให้แกฟังนะคะเพราะว่าแกน่ะ เงินประกันสุขภาพก็ได้น้อยบ่พอค่าใช้จ่าย นะคะ นั่นแหละแกก็เลยอยากมีรายได้พิเศษ ข่อยเลยว่าเล่นหุ้นน่ะบ่แม่นว่าคิดว่าจะได้เลยมัน มันเสี่ยงมาก ดีบ่ดี เขาเริ่มต้นมา ถ้าบ่รู้ อาจจะ ร่วงจั่งซี้นะคะทุกคน ข่อยก็เว้าเหตุผลให้แกฟังนะคะให้พ่อใหญ่เป็นคนอธิบาย ทุกคนเริ่มเผ็ดละ ทุกคนจักแซ่บบ่แซ่บจนว่าเกลี้ยง ทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็มาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งหวาน สู่ทุกคนกินนะคะสำหรับข่อยก็แซ่บแซ่บคือเก่านั่นแหละค่ะนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย